แป้งต้องไว้ลาย ลูกผู้ชายต้องไว้ชื่อ เย้สาวอ่ะนะเดี๋ยวผมจีบฮัลโหลครับฮัลโหลครับน้อง
ครับว่าไง
ชื่ออะไรครับเนี่ยเรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ย
เรียนอยู่ชั้น หนึ่ง
อะไรนะโอเค
ชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่ง
โอเคครับโอเคเพราะห้องสองชั้นสองมันไม่มีห้องเรียนนะเพราะว่าชั้นสองมันเป็นแบบนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์นะครับผม อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผม4 King Remake นะผมเรียนปทุมคงคานะครับซึ่งเป็นนักเรียนขาสั้นตอนนี้ผมใส่ขายาวอยู่เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นขาสั้นก่อน นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเป็นเด็กขาสั้นนะครับผมแล้วไปเอาโรงเรียนอื่นซึ่งโอ้โหตอนนี้โรงเรียนอื่นเยอะมากนะ โรงเรียนเรา18นะครับถ้าน้องๆคนไหนอยากอยู่กับพี่ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับน้องๆเพราะว่าเขาจะได้จ้างพี่อีกพี่ก็จะได้มีเงินนะครับผมน้องๆซึ่งเมื่อวานนะครับที่พี่ไม่ได้ลงคลิปนะครับน้องๆก็คือพี่บอกก่อนว่าพี่แบบเป็นอะไรไม่รู้นะครับแบบมันโลกมันหมุนนะครับผมโลกมันหมุนอะไอ้โลกหมุนนะมันหมุนทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเวียนหัว เป็นอาการเวียนหัวนะครับก็เลยไม่ได้ตัดคลิปลงให้นะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อน้องๆแบบเฮ้ยพี่ดนหายไปไหนไหนบอกจะลงคลิปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ก็พยายามลงให้บ่อยๆนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ผมไม่มีของโกงนะครับแอดมินไม่ได้ให้ไว้โอ้โหเสียดายจัดนะครับมีเป็นโกงสุดก็ไม้บวก4อันเนี้ยนะ เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับน้องๆเพราะว่า พี่เปลี่ยนห้องใหม่นะเดี๋ยวไว้ถ่ายรีวิวให้ดูนะเดี๋ยวคือปกติร้านนี้มันมีแบบขายเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอวะวันนี้มันไม่มีนะครับเดี๋ยวเราเบิกรถมานะครับผม ซึ่งไอ้วงเนี่ยอันเนี้ยคือวงปูนนะซึ่งมีคนบวกกันตลอดนะครับน้องๆก็มาเล่นได้นะถ้าตามพี่มาก็ เดี๋ยวพี่ชุบเพื่อนก่อนเลย พี่เห็นเพื่อนสำคัญที่สุดนะครับน้องๆ พี่ชุบเพื่อนก่อนตอนแรกว่าจะไปเปลี่ยนเป็นขาสั้นไม่เปลี่ยนละนะครับเดี๋ยวลุยเลยแล้วกัน นะครับไปรีไฟเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราอยู่ข้างในเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเฮียกูเจอลูกกู
ลูกอะไรอุ้ยนิดเดียว โอ้โหไอ้แก่มึงมาเล่นในนี้เลยโอ้โหสายยางเฮียอะไรนักหนาวะเนี่ย
เข้ามาได้ครับเข้ามาได้อย่าฝืนครับ อะไรที่แบบ มันไม่ได้จริงๆก็อย่าฝืนครับ
ครับ
ก็เหมือนคนรักครับ
ตามนั้น
ไปเรื่อยเลย
อุ้ยสาวกรีดสาวกรีดกูสาวกรีดกู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่า ขอร้องอย่า เฮียยังไม่ได้แต่งงาน นี่เดี๋ยวเล่น
โหพี่แข็งมากพี่
แข็งเหรอฮะ ตายเฮียมีย้อนหลังด้วยตายย้อนหลัง ผมตีไปสักพักหนึ่งแล้วแม่งเพิ่งตายเฮีย เฮ้ยหมุนอะไรนักหนาวะมึงอะ
เอาดีตีกูไม่หยุดเลย
หมุนอะไรนักหนาวะฮะ ตีแม่งไงสวยเพื่อนโอ้โหโรงเรียนเราคุมนะ โน มาหนีมาหนี โป้งตีหัวนะครับผมนี่ไงหัวเจ๊ ขอบคุณครับเพื่อนที่ชุบเรานะครับผม ไฟเนี่ยค่อนข้างจะจบยากนิดนึงนะคนดูเพราะว่ามันบวกกันนัวไงแล้วเขาชุบกันตลอดเลยเห็นนะ นี่นะครับผมแต่ว่ามีคนอย่างผมไล่ปิดตัวชุบอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับโรงเรียนน้ำเงินที่ได้ดีทุกวันนี้เพราะว่ามีตัวปิดตัวชุบโหดโอ้ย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 เอาอีกเอาอีกกูได้นอนก่อนผู้หญิงกูเอาอีกนะ มึงมาดิ เมื่อกี้มึงแทงใครให้สัตว์ อุ้ยแม่งนิดเดียวเอง โอ้กูขอแทงไอ้นี่หน่อยได้ไหมล่ะ มาให้พี่บุ๊ท นี่ไง แทงแม่งเลยไม่รู้ใครเป็นใครละโรงเรียนกูไปไหนหมดกูไม่รู้ มันหนีมึงอยากฟันกับกูมาก หลบก่อนนะครับคนดูโรงเรียนเรายิ่งเหลือน้อยละเราต้องชุบเพื่อนละ
ปิดน้ำเงินก่อนปิดน้ำเงินก่อน
ชุบเพื่อนก่อนนะครับผมโรงเรียนเรายิ่งเหลือน้อยขึ้นทุกวันนะครับใกล้สูญพันธุ์ละ โอ้โหไอ้เชี่ยโดนไอ้เชี่ยแว่นไอ้สัตว์
ปิดน้ำเงินให้ได้ก่อนนะ
ก็คือผมเล่นมาสักพักหนึ่งละสนุกมากแล้วคนดูนี่โรงเรียนสีขาวมันชนะนะครับเพราะว่ามันเยอะจริง มันเยอะจริงคนมันเยอะสุดเลยมั้งน่ะอุ้ยมันไม่เยอะสุดธาตุทองเยอะกว่าแต่ผมไม่เห็นธาตุทองสักตัวเลยนะที่ตรงเนี้ย ไม่รู้เขาไปไหนกันนะครับคนดูแต่ว่า ผมก็ เอาพอหอมปากหอมคอพอเนาะแต่เราไปเล่นบุกโรงเรียนอะไรบ้างนะครับผมซึ่งจะอยู่แต่ตรงนี้เดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอานะครับคนดู กิจกรรมวงปูนมันตีกันมันจัดเลยอันนี้ท่าทองก็เหมือนผมเคยมาแล้วคลิปที่แล้วที่ได้เจอเพื่อนอยู่ต่างสถาบันนะครับไม่รู้เพื่อนผมตอนนี้เป็นไงบ้างละ โอ้โหแต่ว่านี่ไงเพื่อนผมน่าจะนอนตาย นะครับพี่ชายผมขอเอาเพื่อนผมคืนได้ไหมครับพี่ชายผมขอเด้อเพื่อนผมคนนี้ผมขอเด้อไอ้นกกรุงหัวจุกมันลิกคนนี้ผมขอเด้อโอเคพี่ชายเขาไม่ว่าอะไรก็ ไปชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วกันนะคนดู ขึ้นมากูขึ้นมากูเดี๋ยวกูพาไปบุกโรงเรียนอื่นโรงเรียนนี้มันเยอะเกินไปมึงโชว์เดี่ยวไม่ได้หรอก ซึ่ง GTA เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์เรื่องรถเรื่องอะไรเข้ามานะครับช่วงนี้เขาเลยแบบแจกไปรถคันนี้รถคันนี้กูก็ไม่รู้นะมันจริงๆมันรุ่นอะไรมึงดูมันสภาพดัดแปลงขนาดเนี้ย โอ้โหขาตั้งของปทุมคงคาอะสีฟ้าเหมือนกัน โป้งชนต้นไม้ไอ้เหี้ยตายคู่ไอ้สัส เฮ้ยร้านสักมีคนว่ะต้องทวงบัลลังก์หน่อยละเฮ้ยเด็กอื่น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 มาสักเมื่อกี้กูเห็นอยู่ เด็กอื่นเด็กอื่นเด็กอื่น เฮ้ยเฮ้ยแม่งถอดชุดก่อนเลยว้าย
ว่าไงพี่
เปล่าเปล่าน้องพี่มาเช็คเฉยๆเอ็งเรียนไหนพาแฟนมาสักเหรอ
แล้วไปแล้วไป ใช่พี่
โอ้น่ารักนะเนี่ยแฟนเนี่ย โหเปล่าเปล่าเปล่าพี่ล้อเล่นพี่เล่นอารมณ์ชั่ววูบน้อง
อะ ขอบคุณครับพี่ โอเคแล้วไปพี่
โอ้โห
เฮ้ยโทษ
โอ้ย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 น้องน้องน้องเดี๋ยวกูจ้วงนะเฮ้ย
โทษพี่ กดผิด เอ้ยพี่อย่าจ้วงกันเลย
เดี๋ยวจ้วงแม่งเลยเดี๋ยวจ้วงแม่งเลย
เออพี่ใจเย็นคุยกันได้
โอเคน้องชายเจอกันโอ้โหแฟนเองของจริงเลยน้อง
เจอกันครับพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเริ่มเลยสัตว์
ยินผมปะเนี่ย
เออได้ยินแล้วว่าไง
เออจะไปโรงเรียนไหนเนี่ย
กูคุยกูไปมั่วมันแหละกูคุยกับมึงตั้งนานมึงไปทำอะไรท่าทองคนเดียว
ไม่ใช่ผมเปิดไมค์บอกอยู่ผมไอ้นี่ผมไปเล่นกิจกรรมไงเมื่อกี้ผมไปแทงตัวฟรีมันอะ
อ๋อ เฮ้ยมึงแทงหมดโรงเรียนเลยเปล่า
ใช่มันเอาผมไม่ลงอะเมื่อกี้
ทำไมพอมึงลงมันเอามึงขึ้นมาอีก
<laughs> ใช่พี่
<laughs> มันนี่น้องเดี๋ยวพี่พาไปบวก เอ้ยเอามันดิเอามันดิเอามันดิโอ้ยตัวฟรีไอ้เหี้ยได้ช็อต TikTok เลยอย่างงี้โอ้โห ควยโง่ <laughs> แทงคอแม่งเลยไอ้สัตว์เอ้ยเอามันดิ เหี้ย จ้วงแทงสั้นก่อนเลยมึง แทงสั้นก่อนเลยมึง
เดียวพอพี่โดนพี่
สวยน้องชายเก่งมาก ถีบอะไรถีบอะไรมึงฮะถีบอะไรมึงคิดว่ากูเล่นมีดไม่เป็นหรือไงโอ้ยเหี้ยแม่งเริ่มเยอะ แม่งเริ่มเยอะละแม่งเริ่มโอ้โห ทั้งหมดเลยเนี่ย โป้งตาย โป้ง โป้งโป้ง โป้งอุ้ยเชี่ยเข้าหัวจังๆ เข้าหัวจังๆสวยน้องชาย โอ้โหอีเจนี่วอใหญ่อีเจนี่วอใหญ่ วอเยวอยูขออีกทีขออีกทีเซเซแบบเมื่อกี้สวยน้องชาย โง่ ล้อเล่นล้อเล่นโอ้โห
สวย
เชี่ยโรงเรียนเราโหดจังวะ
ไม่เท่าไหร่นี่ว่ามีดึงบุบอน้องชาย
จริงพี่ชาย
โอ้โหชิลจัด
มี
เฮ้ย
กูบาโลเตลลี่ปทุมคงคาเว้ย
<laughs> บอลโลเตลลี่ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงเป็นนักบอลเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนแย่งช็อต TikTok ไอ้เพื่อนเอาอีกเอาอีกเอาอีกเออไอ้เหี้ยตัวชุบโรงเรียนเรานี่หว่า เฮ้ยมึงแทงคนเป็นด้วยเหรอเพื่อน
อ้าว ทำไมมึงพูดแบบนี้ล่ะ
ปกติกูเห็นแต่มึงชุบอะ
อ้าว ก็มึงพูดไปแล้ว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเพื่อน
พูดเกิน ครับ
ไหนนะกูเช็คข้างบนก่อนไอ้เหี้ยแม่งมีอีกเปล่า เฮ้ยไอสัตว์นี่ไง เฮ้ยน้องน้องระวังนี่พวกเดียวกันอุ้ยนี่ไงกูบอกแล้วระวังพวก
สวยสวย
ไม่ชุบด้วย
เดียวกัน
ตีไปตีไปตีไป
ปล่อย
ไอ้เหี้ย กูยังพูดยังไม่ทันจบเลยไอ้เหี้ย
ไปน้องครับพี่
พี่ข้างล่างเพื่อนตายคนหนึ่งอ่ะใช่ป่ะเพื่อนป่ะ
มาไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังพูดเลยพูดยังไม่จบเลยบอกระวังระวังไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะกูจึงจะเข้าเลย
เอ้ยได้หมดได้หมดกูได้หมดไม่ติดอะไรอยู่นะกูชิวๆไม่คิดอะไร
เออกูรอเพื่อนก่อน
ผมคนเดียวก็นับไป10 คนนะพี่
นั่นไงไอ้บาโลเตลลี่มันโหดน้องชายกูอ่ะ
อ้าวมาดิ
เฮ้ยมึงเข้าไปดูดิเข้าไปดู
มากูเข้าเลยกูไม่หวั่นไม่เวิร์ดแล้ว
เออโอ้โหไม่มีคนเลยอ่ะ
เดี๋ยววะอุ้ยไอ้ห่าแล้วกูหาย
เอ้ยมึงรีบเคลียร์เลยสัตว์เรื่องรถอ่ะเร็วๆเดี๋ยวหนีไม่ทัน เฮ้ยอุเทนไม่มีคนเลยอ่ะนี่ไงสัตว์ยืนแทงบาคาร่าอยู่ เฮ้ยส่งหมกไอ้หมก ฮัลโหล ไอเด็กช่างทรงหมกอ่ะไอ้บาโลเตลลี่เช็คมันดิ
อะไรนะพี่
มึงเช็คไอ้ตัวทรงหมกนี่ดิ
<laughs> ส่งหมด
ไอ้เหี้ยทรงหมกกระจกขุ่นด้วยมึงเรียนไหนเนี่ยฮะ
เฮ้ย ไอ้นี่มันอุเทนพี่ผมจำได้ใช่ป่ะไอ้
ครับ
เอ้ยมึง
รีไวท์
ใส่ชุดเลยมึงใส่ชุดเลยมึงมีเรื่องกับพวกกูละมาหมกอยู่ใกล้กูฟันศอกให้
มึงไม่รักสถาบันเหรอวะทำไมมึงไม่ใส่ชุดไว้วะเฮ้ย
เออไอ้เหี้ยนี่อยากอยู่ปทุมคงคาเนี่ยใส่สีฟ้า
แล้วได้เวลา
มึงใส่ชุดให้มันใส่ชุดก่อนให้มันใส่ชุดก่อน เด็กช่างเขาไม่ไอ้นี่กินเต้นกันไหมน้อง
นั่งนั่งนั่ง
อะไรนะ มึงใส่ชุดดิ
เคลียร์พาเลย
เร็วกูให้ใส่ชุดเร็วๆ
มานี่มานี่เคลียร์พาเลย
อะไรนะมึงชวนกูเล่นบาคาร่าเหรอมึงว่าไม้นี้อะไรวะ
<laughs>
กูว่าแบงค์ว่ะเอาไป 2,500
แองครับพี่
เฮ้
ถ้ากูโดนแดกชีวิตมึงนะ
ได้
เฮ้พี่เฟย
กูลงแบงค์ไปละถ้ากูโดนแดกไอ้เหี้ยหมกนี่ตาย อุ๊ยไอ้เหี้ยบอดสนิท
เฮ้ยไปปทุมวันเปล่าเพื่อนโดนอยู่
ไปพี่รอแป๊บนึงลุ้นไพ่อยู่อุ้ยมันบอดผมรอจั่ว อุ้ยเจ็ดแต้มสวยแดกไปบาโลเตอรี่ปะ โอ้ได้มา 2,500 นะครับมาโรงเรียนนี้มาเยือนได้ 2,500 โอ้โหโดนมาเยือนไม่สะเทือนได้ไง เฮ้ยช่าง
โหลพี่ดนขอเบอร์ไว้หน่อยดีเผื่อพี่เข้ามาเล่นอ่ะ
ได้ ไอ้มึงตัดเขาร้านไหนวะฮะมึงอะไอ้คนขับอะ
ร้านช่างอ้อนเปล่าพี่
ช่างออนกันงาช่างออนช่างออน
กูว่าละ
ช่างอ้อน
ตามนั้นตามนั้นช่างออนกันงาเลย
โอเค มันกันให้มึงหรือว่ามึงอยากไว้หรือว่ามึงบอกมันหรือว่ามันทำอะไรให้มึงเนี่ย
กูบอกตามใจช่างอ่ะ
ไม่แล้วข้างบนมึงตัดออกหมดเลยเหรอผมอะ
เออ
<laughs>
บอกเอาตอนแรกก็มันตัดตกเอียงตื่นปืนให้ก็มันไม่สวยไงก็ให้มันไถ่ไปเลย
อ๋อโอเคก็เดี๋ยวไว้ใหม่นะไว้ผมใหม่
เออเดี๋ยวไว้ใหม่ก็ให้มันตัด
ใช้ซันซิลสระไปแป๊บเดียวผมก็ขึ้นแล้ว
ไกลแล้วแหละ
ตามนั้นคือเก่านั่นแหละ
มา
มาเหี้ยอะไรมึงขับเลยหมดเนี่ย
เพื่อนโดนเพื่อนโดนอยู่เพื่อนโดนอยู่ เบรกไม่แรงเลยไอ้เบรกไม่ชู
ไอสัตว์ไหนทำเพื่อนกูเอื้อ อยากโดนเช็คไอสัตว์เมื่อกี้กูไปเช็คแม่งไอเหี้ยกลัวเยี่ยวลาดไอสัตว์นั่งย่อเอาย่อเอา เหี้ยกูนึกว่าสายย่อ
เพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบนะไอ้สัตว์
เออจบเหี้ยอะไรซวยฟอร์มโจรไอ้เหี้ยเป็นโจรมึงเดินเข้ามาไอ้สัตว์แทงแม่งงี้แทงแม่งงี้
เออเอาไม้ที่มันแทงไปเว้ยเออ
จ้วง มันจะตายไหมวะบาโลเตลลี่
นี่มึงปล่อยกูนี่
ไอ้เหี้ย
เคพี่ชายเค
เอาแม่งเลย โอ้ยตรงนู้นมันยกพวกมาผมต้องเล่นไม้แล้ว
ปอคอชื่อเสียงโด่งดังหนวดเขา
ปอคอไม่ใช่ธาตุทองเว้ย
ไม่ไหว
ขอนัวหน่อยเถอะ ขอนัวหน่อยเถอะ
หลวครับยิงขวา
ขอนัวอุ้ยโดนบาโลเตลลี่ไอ้เหี้ยกูตีไอ้เหี้ยกูตีบาโลเตลลี่
โดนน้องชาย
ตัวน้องชายบาโลเตลลี่สวยเอามาได้หมดเอามาได้หมด เฮ้ยมันยกพวกมาอีกแล้วข้างล่างเรียน อุ้ยไอ้เหี้ยใครตีกูเนี่ยไอ้เป๋
ทำดีทำดี ทำดีทำดี
เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เน็ตกูเป็นไรเนี่ย ไม่เป็นไรโอ้โหมาละเน็ตกว่าจะมา ระวัง ปึ๊บ โทษโอ้บาโลเตลลี่พี่ขอโทษโอ้โหไอ้เหี้ยกูตาย
อ๋อพี่กูเจ็บชีวิตมึงจบนะกูบอกก่อน
สวยบาโลเตลลี่ชุบพี่